สวยไหมไข่ไข่ฉันหันหัน
You send อั่งเปา for your เอฟ ซี ได้ไหม
อะไร
อั่งเปาอั่งเปา from your
ฉันไม่ได้คอมพิวเตอร์ อืม โอเคไม่เป็นไร วันนี้ไม่มี ไม่เป็นไรเมื่อวานมีเยอะค่ะ
เสียงฉัน
ชัดไหมคะทุกคนอุ้ยสวยจังเลย ได้ยินไหมคะทุกคนจ้า ได้ยินไหมคะ
อันนี้เบอร์ขุยอันสวอยอยู่เบอร์หกนะคะ
อันนี้是后นะทุกคน
ไกลแล้วเข้าไปอีก สีสี
สิบเต้นน่ะ
สีหก หกอะไรไปเลยห้า
อ๋อ
หกละห้าละห้าแล้วทุกคน หก อ่ะขุยอันทาสี่กับหกอยู่ค่ะซูม
อยู่ที่นี่นิดหน่อย
ทุกคนคะดูเพลินหรือเปล่าทำไมจูนยังไม่ได้เคาะกระดิ่งเลยอะ เคาะกระดิ่งแล้วนะวันนี้ลิปสติกนะคะมิลเล่นะคะทุกคน ให้ความแบบจุยซี่จุยซี่อ่าขยะสวยแบบขุยอันนะคะจุยซี่เลือกได้หกเฉดสีเลยนะคะนูดก็ดูไม่ป่วยเนาะ
ป้ายการสวยนะทุกคน สาม
สามตะกร้าสามกดตะกร้าสาม
ตะกร้าสามกด
กด
ตะกร้าสาม
ใช่กดตะกร้าสามได้ผิวโกร
กดตะกร้าสาม
อืม
ต้องพกพลิว
โกร
โกล
สวย
สวย
ใส
สาวสาวสวย
เออลด ตอบ
ข้างหน้าไว้ข้างหน้าเหรอ
อันนี้อันนี้ติดกัน
ต้องวางด้วยกดตะกร้ากดตะกร้าไปนี่มันบัง
อ่ะทุกคนคะดูเพลินเลยตะกร้าตะกร้าตะกร้าลืมกดหรือเปล่า กดตะกร้าจ้ากดตะกร้าจ้า กดตะกร้าจ้าทุกคนกดตะกร้าจ้า ไม่ใช่เหรอวะทำไมไม่เอานิ้ว อ่ะมา อ่ะ
โอเค